สวัสดีค่ะอาวุโสทุกท่าน ผู้น้อยนั้นกราบสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ฟ้าเบื้องบน วันนี้ขอร่วมศึกษาหนังสือนิทานธรรมะ เรื่องแพวิเศษฉุดช่วย เรื่องล้างถ้วยกวาดพื้น ในสมัยราชวงศ์ถัง มีพระหนุ่มที่เพิ่งเริ่มศึกษาผู้หนึ่ง ต้องการศึกษาฌาน จึงได้ไปขอคำชี้แนะจากพระนานาจารย์เจ้าโจว ว่ากระผมเป็นผู้แสวงธรรมที่เพิ่งได้ก้าวเข้าสู่ประตูพุทธะ กราบขอพระอาจารย์ได้โปรดชี้แนะเป็นพิเศษด้วย เพื่อให้กระผมได้รู้แจ้งธรรมขอรับ ท่านเจ้าโจจึงถามว่า เธอกินข้าวแล้วหรือยัง พระหนุ่มตอบว่าขอบพระคุณครับ กับผมกินแล้วขอรับ ท่านเจ้าโจจึงถามอีกว่า แล้วเธอได้นำถ้วยไปล้างให้สะอาดหรือยัง พระหนุ่มจึงหายไปสักพักหนึ่ง แล้วกลับมาบอกกับท่านเจ้าโจว่า กระผมได้ล้างถ้วยให้สะอาดแล้วขอรับ ท่านเจ้าโจจึงกล่าวว่า ถ้าเช่นนั้นเธอก็ไปกวาดพื้นเสียสิ เมื่อได้ฟังเช่นนั้นแล้ว พระหนุ่มจึงพูดไปด้วยความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งว่า พวกเราศึกษาธรรม เข้าฌานทำสมาธิ นอกจากล้างถ้วยกับกวาดพื้นแล้ว พระอาจารย์ไม่มีฌานวิถีอื่นๆ นอกเหนือจากนี้ที่จะสอนกับผมแล้วหรืออย่างไรกันขอรับ ท่านเจ้าโจจึงพูดกลับด้วยความไม่เกรงใจเหมือนกันว่า ฉันก็ไม่รู้ว่านอกจากล้างถ้วยกับกวาดพื้นแล้ว ยังจะมีฌานวิถีอะไรอื่นอีก คำอธิบาย ฌานไม่หลีกห่างจากชีวิตประจำวัน สวมเสื้อผ้ากับกินอาหารก็เป็นฌาน แบกฟืนกับหาบน้ำก็เป็นฌาน ถ้าใครสักคนไม่จัดการดูแลชีวิตประจำวันให้ดีแล้ว ยังจะมีความสุขสงบในฌานได้ที่ไหนกัน ถ้วยก็ไม่ล้าง พื้นก็ไม่กวาด ปัญหาชีวิตประจำวันยังไม่สามารถแก้ไขให้ลุล่วงไปได้ แล้วจะหลุดพ้นจากการเกิดตายได้อย่างไร ในภาษิตปกครองบ้านของปราชญ์จูจื่อ ได้กล่าวว่า พอฟ้าสางก็ตื่นขึ้น พรมน้ำกวาดพื้นก็เท่านั้น แค่การกวาดพื้นธรรมดาธรรมดาก็ยังให้ข้อคิดไม่น้อยเลย เช่น ข้อ 1 กวาดพื้นจะต้องโค้งตัวลง เมื่อเราโค้งตัวก็จะคิดถึงตัวเอง นั่นก็คือย้อนมองส่องตน ในศาสนาปราชญ์กล่าวถึง ย้อนคิดพิจารณาตน หรือในคัมภีร์หฤทัยสูตรได้กล่าวว่า เพ่งตนอยู่ณโพธิสัตว์นั่นเอง เราจะต้องกระทำตลอดเวลาทุกขณะจิต ทุกๆความคิดจะต้องไม่หลีกห่างจากหลักการนี้ ข้อ 2 กวาดพื้นตามซอกมุมยากที่สุด เนื่องจากตามซอกตามมุมเป็นที่ที่พวกเราละเลยมองข้ามมากที่สุด การบำเพ็ญปฏิบัติตนเอง ถ้าหากข้อปลีกย่อยเล็กๆน้อยๆ ยังละเลยมองข้าม สุดท้ายก็จะกลายเป็นความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ได้ และเปลี่ยนเป็นความผิดความชั่วตลอดชีวิต นี่ก็คือสิ่งที่จะไม่ระมัดระวังไม่ได้ ข้อ 3 หลังจากกวาดพื้นไปแล้ว เมื่อกวาดอีกก็ยังมีฝุ่นละอองอีก ทำให้เราตระหนักได้ว่า การบำเพ็ญปฏิบัติของเราเองก็เป็นเช่นนี้ ถึงแม้จะสูญเสียกำลังแรงกายไปมากมาย ได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขนิสัยอารมณ์แล้ว แต่เมื่อสำรวจตรวจสอบอย่างลึกๆ ก็ยังปรากฏความผิดพลาดบกพร่องอีกหลายอย่าง จึงต้องอาศัยจิตใจอย่างท่านเสินซิ่ว ศิษย์ของพระสังฆปรินายกสมัยที่ 5 ที่ว่าหมั่นเช็ดถูทุกคราวไป เช่นนี้จึงไร้ฝุ่นละอองธุลี จึงจะถึงระดับขั้นจิตใจสะอาดความอยากน้อยลงของพระศาสดาเหลาจือ ข้อ 4 ในขณะที่กวาดพื้น ถ้าหากปิดประตูหน้าต่างอย่างแน่นหนา ฝุ่นละอองก็ยังคงมีอยู่ จึงตระหนักได้ว่า การบำเพ็ญปฏิบัติของเราเองก็เป็นเช่นนี้ ถ้าตาไม่มอง หูไม่ฟัง นั่งเฉยๆ ก็ยังคงมีความคิดสับสนวุ่นวายอยู่ ความคิดที่ยุ่งเหยิงก็เกิดขึ้น ดังนั้น ระดับของการนั่งสมาธิที่แท้จริงนั้น สำคัญอยู่ที่ตัวจริงนั่งสมาธิ ถ้ารู้เช่นนี้แล้ว ก็จะไม่ตกจมไปสู่ความว่างที่โง่งม จากที่กล่าวมา ควรจะรู้ว่า ล้างถ้วยกับกวาดพื้น ถึงแม้จะเป็นงานง่ายๆ ปุถุชนทั่วไปคิดแต่เพียงว่าเป็นเรื่องเล็กๆ และยังดูถูกงานเหล่านี้ด้วย จึงมองข้ามไปว่า ธรรมะก็อยู่ในที่ต่ำเตี้ย และอยู่ในที่ใกล้ตัว เหมือนกับที่ท่านปราชญ์จวงจื่อกล่าวไว้ว่า ธรรมะอยู่ในมด อยู่ในเมล็ดอ่อนของต้นพืช อยู่ในเศษกระเบื้อง เศษอิฐ อยู่ในปัสสาวะ อยู่ในอุจจาระ ด้วยเหตุนี้ คนที่จะเป็นผู้ยิ่งใหญ่ได้นั้น ต้องผ่านงานที่ต่ำต้อย เพื่อค้นหาตัวเอง จะตระหนักได้ว่า ธรรมะคืออะไร ก็จากงานที่ต่ำต้อยนั่นเอง ใจที่เป็นฌานก็จะอยู่ที่นั่น เป็นเพราะการบำเพ็ญธรรมศึกษาฌานนั้น ไม่หลีกห่างจากชีวิตประจำวัน